กี่บาท
สวัสดีครับ เอ ฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเอกกี้ ซี ยู
เปิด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 
จะมาพบมาเจอกับนะฮะผู้บ่าว ที่ไม่รู้ว่าหน้าตา
ครับผมสวัสดีครับ
ยัง เอาเนี่ย
สวัสดีครับ
เอ้ยไม่มีอะไรจะโชว์ เอฟ ซีผมหน่อย
ไม่มีอะไรโชว์ไม่มีอะไรโชว์เลย
เอ้ยขอขอขอตรงสว่างสว่างหน่อยได้ไหม
ก็ใจตังค์เลย อะไร
สว่างสว่างหน่อยหนึ่งสว่างสว่างหน่อยหนึ่ง
ใจตังค์ แล้วมันก็เห็นนี่แต่ผม
เปิดเปิดหมวกหน่อยพี่
ไม่กล้าเปิด
โอ้เลยโอ้โหไหนบอกว่าจะโชว์
เออ ไม่โชว์ก็โชว์ไอ้ข้าง
ไอ้ยาโห
ไอ้โทษโทษโทษ
รอเราอีกขนาดนี้ยังไม่โชว์อีกเหรอพี่
โอ้ยรอนานคิวยาว
ฮะ
นานมาก
ไปตัดร้านไหนนี่
มัน
จำร้านได้ไหม
แล้วเดิมแล้วเดิม
จำได้ไหม
อืม
ไป
ทำไมเผา ตายเลยเขาดูคลิปตายแล้ว เออ
<laughs> เฮ้ยรอพาผมไปด้วย
นี่เออ นะ
พาผมไปด้วย
แล้วก่อนแหละเขาตัดดีเขา
โอ้อันนี้ซื้อขนม
อืม
หิวขนมใช่ไหมนี่แต่หนึ่ง
อืมเลย ไอ้โทนนี่แหละโทนเออโทน
สอง สามสี่เอาสี่สอง
กี่บาทละ
สี่สอง
สี่สองเนี่ยนี่นะ
ใช่ อันนั้นสิบสองลูกพี่
ไอ้โทนพอโทนเอาเออ
ให้ลูกน้องเหรอ
เออ
เออเอาเอาเลี้ยงเลี้ยงอาหารลูกน้องหนุนวิ่งรับในในร้าน
เอา เดี๋ยวหาว่าจะดำอีกแหละ
อ่า
ว่าว่าจะไม่เลี้ยงนะคุยบ้านเลยแต่ว่าใจอ่อน
ใจอ่อนใช่ไหม
อืมงานมาแล้วดูดิดูมาแล้วเนี่ย
อ่า
เอาไป
เอาเอาโน่นโน่นสกิดกับเพื่อนโน่น
อันนี้
สกิดเลยเอ้านั่นน่ะฝีมือดีขนาดเลย
โอ้ยเอานะไม่ไม่ เอาเอาโอ้โห
มาโยนข้างนอกดิพี่มันมีรูตายแล้ว จับใส่ปากเลยสิ
เอ้า
โอ
กับมือ้
กลัวกัดมือบ่
ดำ
กรึบอ่ะนะเอาอีกแล้วหัวหน้าคอย
ดำ
อึบ
ทีละ ไอ้คุณ ด้วย ทีละทีละดำ
กรึบนานโหนี่เห็นไหมแม่นเนี่ยฟึบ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 สีดาฟึบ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 
ทีละได้ได้ได้ โอ้ทีละมันกินไม่พอละ
สีดาไม่ทันเพื่อนหรอกสีดา
เออ ทำอะไรช้าๆเลือก
นี่นะครับหนึ่งสองสามสี่
ลุยบาน
สี่สี่สิบเจ็ด
โย่โอ้ยโอ้ยไอ้จะตายเถอะ
สี่สิบเจ็ดเหลืออีกสามบาทถึงห้าสิบ
ได้ได้ได้ตัวสองตัว
ได้สามตัว
สามตัวเหรอ
ครับ
สามเอา
เดี๋ยวนะทอนเหลือสิบบาทเหลือเงินทอนสิบบาท
เออมาเดี๋ยว พอเลยพอเลยพอเลยเอากินฟันนะนะโทษ เอานี่ไปเช็คเย็นก่อน
นี่ฮะ เอฟ ซี
เดี๋ยวลองกินเย็นมันจะอร่อยดี
บ่ มันจะอร่อยดีวันหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ ไม่ใช่มันจะเละเอง
ทอนสิบบาทครับขอบคุณมากครับ
จะไม่ติด อืม
โอ้อด จะจะไม่ได้ดูจริงๆเหรอทรงผมเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ดูไม่ดูเดี๋ยว เราดูคลิปหน้า
โอ้ อะไร ไม่อยากเปิดเผยในคลิปผมว่างั้นเถอะ
อ่า เออมันต้องดีต้อง
อ๋อจะเปิดเผยในคลิปตัวเองโอเคโอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากมาก
เปิดเผย เออ
ดูแค่นี้ก็รู้สึกว่าหล่อเท่แล้วอ่ะ
แล้วก็เฮ้ยก็โลกหัวดี
โล่งนะ
อืม
มีอะไรพิเศษหรือเปล่าไปตัดผมนี่
ไอ้นี่มันตัดนานแล้ว
อ๋อ
ดูเวลา
อยากตัดอยากตัดโดนแล้ว โอ้เอาถ้างั้นนึกว่าจะมีใครมาหาหรือยังไง
มันถูกยามดูดู
เนาะ
อืม
เอาให้มันดูดีดูหล่อหน่อยเนาะ
อืม
ผมก็อยากตัดแล้วลูกพี่รู้สึกว่าผมจะยาวแล้วตอนนี้
เอาไว้ช่วงนี้เอา ซื้อมาเอาไอ้ที่คุณตัดกันบ่
ฮะ
ไว้ช่วงนี้ ไว้ช่วงไปอยู่
เหรอ
อืม
โอ้ ไม่เป็นไรแล้ว
ก็คิดว่าเอาคุณตัดมานี่บ่ก็เลยแบบ
มันก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกพอได้อยู่
อืมอายุ
จะบาทเจ้าตัดไปนะ
หกสิบ
หกสิบบาท
อ่า
ก็โอเคอยู่ราคาโอเคอยู่
โอเค
หกสิบบาทปกติ
เช่ากลไว้ให้
ฮะ
คอยกลไว้ให้
โกนหนวดด้วย
ตัดที่บ้านเขามีกลให้
อืม
อืม เขา เกือบหลับเลย
โกนหนวดซอยซอยขนตูด
อืมเขาตุ่มไม่ไม่ไม่ถอย เขาตัวโดดโดดเข่าผมเนี่ย
ยาวๆกันอีกที
ยุ่งตุ้ผมอ่ะ
บริการอะไรดีขนาดนั้นเหรอ
ยุ่งตุ้ผมมันโดนเข่าผมเนี่ยช่างอ่ะ
ขำๆนะ เอฟ ซี มันไม่มีหรอกบริการอะไรขนาดนั้นเนาะ
ทำยุ่งตุ้ผม
เออเอาโอ้ เอฟ ซี ทุกพี่ผม คงไม่ได้เห็นนะครับ เอฟ ซี ทรงผมของพี่บ่าว
อืมอืมอืม
ไว้ไปดูคลิปของพี่บ่าวแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่บ่าวจะไปเปิด
อืม เอาไม่คิดหน้าจะเห็นต้องต้องต้องดูเรื่อยๆตรงนี้
เออต้องเปิดเผยเนาะคลิปหน้าแต่ดูข้างๆแล้วโอ้โห
อืม
ได้เลยนะเนี่ยได้เลยเนี่ยอืม
อืม ต้น
แม่เห็นแล้วก็อยากไปทำแต่อีกสักเดือนนึงอ่ะผมอีกสักเดือนนึง
ต้น อืม แต่ยังดีผมเขาไม่ต้องบอกเขาเลยตรงอะไรไม่ต้องบอก
ได้อยู่ เขาเขาดูเบ้าหน้าเราเขาตัดให้เลยเหรอ
ตามใจช่างผมจะบอกอย่างนี้ผม
เขาบอกตามใจช่างเหรอ
ผมผมผม
อืม
ผมบอกอ่ะ ผมถามอยู่เอาส่งอะไร
โอ้ อ่าอ่า
อืม เราบอกว่าแล้วแต่ช่าง
แล้วแต่ช่าง
อืม
ช่างเขาก็เลยจัดให้เราเลย
อืม
โอ
โอเค้เขาดูแล้วก็โอเค
คือเขาดูเราเขารู้เลยว่าเราเหมาะกับทรงอะไรใช่ไหม
อืม ใช่
โอ้อย่างนี้ถือว่าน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 ะน่าไปใช้บริการนะ
อืมเนี่ย เดี๋ยวคุยก็ได้กี่ได้กี่ที่จะกลับไป
เราจะกลับแล้วไปเลยไม่เป็นไรผมคุยต่อก็ได้
ไม่ได้ช่วยให้ได้เป็นที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ
ครับ เกรงใจ
โอเคมันกี่ที่น่ะห้า
เอออืม
คน
กลับไปเถอะ
เออ ชนไม่ชน
<laughs> มาหาปลากินกันนี่หรอพี่ นี่ปลานี่
เห็นเห็นคลิปแล้วว่า
แต่ว่ามัน น้ำเยอะยกยอเนี่ยขนาดน้าเพิ่นเอายกยอมายกเนี่ยยกไม่ได้เลย
มันด่า
เพราะว่าปลามันหนุนพื้นที่น้ำมันกี่เอเคอร์แล้วนี่
มันดักดักนั่นนะป่า
เออ แล้วปลาลูกคอกผม ปลาช่อนออกหลายคอกนะตอนนี้น่ะ
เหรอ
อืม เนี่ยเอาลูกไปหลายคอกมากเลย เดี๋ยวผมจะ ต้องปล่อยให้ไอ้นี่ก่อน
อืม
เออให้โตสักหน่อยก่อน มีสักสี่ห้าลูกคอกเนี่ยก็เต็มบ่อแล้วป่า เหลือๆแล้ว
มันไม่อยู่หรอก
ไม่อยู่ใช่ไหม
อืมใช่
มันไปเรื่อยเนาะวนไปเรื่อยวนนาลงไปก็
อืม มันไปไปรุ่นไปมัน
เออ
ไปเอาจริงไม่มี
ก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
อืม
เหลือสัก
มีมี
สี่ห้าตัวยังดี
เดี๋ยวมากินกันด้วยทำไป
เออ
กินกัน
เออ
อืม
กินกันเองเนาะ
อืมผมนี่ปลาลูกกิน
พวกปลาดุกปลาช่อนเนาะ
อืม
เอออาจอาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่ามันไม่เหลือเลย
หมดกิน
เอฟ ซี ตอนช่วงหน้าแรงๆสูบมาได้ไม่ถึงยี่สิบตัว
อืมนั่นแหละ
เหมือนจะเยอะเนาะ
อืม
เออเอาเอาเอาไปไปหัวหน้า
กินมาก่อน
รักษาสุขภาพกินให้หมดก่อนใช่ไหมนี่
อืม
โอ้ผู้ชายสายหวาน
อืม กินขนมเต็มไม้เต็มมือใน เอฟ ซี
อืม
โอ้ย
เอาเทียน
เหรอ
อืม แค่กินอร่อยอย่างนี้แหละ
มันมัน มันดีอย่างหนึ่งนะที่เจ้าไม่มีลูกไม่มีเต้าอ่ะมีใครแย่งกิน จริงนะเนี่ย
อันนี้แค่ อืมกิน กิน
อยากจะกินอะไรก็กินอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำ
อืม มันก็ดีอย่างเสียอย่างว่า
เสียอย่าง
เสียอย่างไม่มีแค่บน
มันก็ไม่มีใครเติมเต็มเนาะ
อืม
ใช่ใช่
มันขาดความมนุษย์อะ ความมนุษย์มันต้องต้องมีคู่ไง
อ๋อ
จะมีคู่มีทายาทผมก็จะขาดคำว่ามนุษย์เลย
โอ้ชีวิตไม่สมบูรณ์แบบ
อย่างอย่างอย่างผมคิดอยู่นะ
คือ ประมาณว่าเกิดมาแบบนี้แล้ว
อืม
มันยังไม่ไม่ครบ
ก็ว่า เสียให้เกิดกัน
เอาเสียชาติเกิดก็เป็นได้เออไม่ใช่
แต่ว่ามันก็ดีอย่างนะดีมันก็มีความสุขอย่างหนึ่งมันก็
อืม
happy อย่างหนึ่ง ตัวส่วนตัวผมก็
อืม
happy อยู่ตัวนี้เนี่ย
อืม แล้วอยากมีไหมนี่
นะ
อยากมีไหมนี่
ได้ยังไงได้หมดอะตอนนี้มันขนาดนี้แล้วไง
ขนาดนี้แล้วเนาะ
อืม อยู่มาก็สิบสิบสี่สิบกว่าปีแล้วนะ
อืม
อยู่ต่ออีกสักสิบกว่าปีก็คงจะไม่ไม่รอดมั้งคนเรา
ไม่รู้แล้วอาจจะอาจจะถึงร้อยก็ได้มั้งเจ้าอ่ะ
ผมสี่สิบแล้วหกสิบ มันมีหรอกไม่ถึงหรอก
ฮะ
อยู่ถึงหกสิบก็บุญแล้วแหละ
นะ
แต่ละคนอะทุกวันเนี้ยอ่า
อ๋อ
อืม ไอ้กี้อะ คุณจะถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า
โอ้ตายแล้ว ไปไปรีบไปเถอะรีบไปเถอะรีบรีบกลับเถอะพี่เอ้ยโอ้ยตายแล้ว
พรุ่งนี้ถึงอยู่ถึงพรุ่งนี้เปล่า
<laughs> พรุ่งนี้ตื่นมาจะได้ตื่นหรือเปล่าเนาะเออเอาเอาแน่นะทำเป็นเล่นไปชีวิตของเรามันเป็นเรื่องปกติแหละ
เหรอ เอาเอาเอาเงี้ยได้
เออเอาเอาเอาขอบคุณมากที่แวะมาให้เห็นทรงผม นิดนึง ถึงจะไม่เห็นเต็มเต็มหัวก็ยังดี ขอบคุณมากครับผม โอ้ เอฟ ซี ลูกพี่ผมไปแล้วนะฮะว่าจะดูทรงผมซะหน่อยว่าจะรีวิวซะหน่อยแหมพี่เขาไม่ยอมเปิดหมวกใน เอฟ ซี ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ คอยไปดูในคลิปของพี่บ่าวกันเองแล้วกันนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ตอนนี้กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย